โอเคค่ะทั้งห้าท่านวันนี้มารับรางวัลในสาขาอะไรยังไงกันบ้างคะ
อะไรอ่ะ
สาขา Star Business ค่ะ
ทุกคนเลยใช่ไหม
ครับเราห้าคนใช่ไหมครับเราห้าคนนะครับมารับรางวัลในสาขา
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
Star Business ครับ
แต่ละคนทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะเผื่อแฟนๆอาจจะยังไม่รู้
ค่ะน่าจะต้อง
ก็
ฉัดก่อนเลยค่ะ
สำหรับน้องฉัตรก็จะมีธุรกิจเครื่องสำอางครับก็มีแบรนด์เครื่องสำอางฉัตรคอสเมติกครับ
ค่ะสำหรับพลอยนะคะก็จะเป็นร้านเสริมสวยค่ะชื่อว่า Sleep Salon ค่ะ
ค่ะของหวานนะคะก็เป็นธุรกิจเบเกอรี่ค่ะหวานเบเกอรี่ค่ะ
สำหรับเคลลี่นะครับผมก็เป็นตัวแทนของคูมิโกะคอลลาเจนครับ
ค่ะสำหรับป่านนะคะก็เป็นธุรกิจออร์แกนิกฟาร์มที่เขาใหญ่ค่ะ
สำหรับแต่ละท่านในการรับรางวัลในครั้งนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันมีหลากหลายธุรกิจมากแต่เราก็เป็น ทางที่อยู่ในบ้างนะคะ
ก็
ค่ะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรตินะคะในการที่เราจะได้มารับรางวัลในวันนี้เพราะว่าจริงๆคนทำธุรกิจในประเทศเยอะมากแต่ว่าเราก็ถูกมองเห็นนะคะเราก็ได้รับรางวัลนี้ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจในการที่เราจะทำธุรกิจต่อไปแล้วก็พัฒนาตัวเองไปแบบไม่หยุดยั้ง
ก็ดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจ ถือว่าเป็นรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการยอมรับนะครับสำหรับคูมิโกะคอลลาเจนต่อผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทำให้เรานะครับมีแรงที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราต่อไปนะครับ
ค่ะของป่านนะคะเนื่องจากเป็นธุรกิจออร์แกนิกซึ่งมันแบบต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้กำลังกายกำลังใจมากๆรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรละกัน <laughs> เล็กๆที่จะพัฒนาธุรกิจออร์แกนิกฟาร์มซึ่งเป็น 100% ต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับพลอยนะคะธุรกิจที่พลอยทำอยู่นะคะก็เปิดมาเข้าปีที่8แล้วก็ถือว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทำให้เราแบบ มีความภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะผลิตสินค้าดีๆแล้วก็บริการดีๆให้กับทุกๆคนค่ะ
ครับก็สำหรับตัวน้องฉัตรเองนะครับก็ดีใจเหมือนพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับแก่ตัวน้องฉัตรเองแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับก็ถือว่าสร้างขวัญและกำลังใจนะครับกับสิ่งที่เราเหน็ดเหนื่อยมากันตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็หวังว่า เขาเรียกว่ารางวัลนี้นะครับจะช่วยทำให้เครื่องสำอางของเรานะครับได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากผู้ที่สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้านะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับแล้วก็สัญญาว่าจะพัฒนาแบรนด์ให้ดีกว่านี้ครับ
อย่างในปีนี้หรือว่าปีหน้าเนี่ยค่ะจะมีผลิตภัณฑ์หรือว่าธุรกิจอะไรที่แตกยอดนอกเหนือจากเดิมของเราบ้าง
ครับผม
ฉัดก่อนก็ได้ค่ะ
ก็สำหรับตัวน้องฉัตรเองนะครับก็จริงๆปีนี้ก็ถือว่า max แล้วก็เราก็วิ่งตามการตลาดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็สำหรับปีหน้าเราก็มีเซอร์ไพรส์ครับเราก็พยายามที่จะพัฒนาเอา innovation แล้วก็เทคโนโลยี มาอยู่ในเครื่องสำอางนะครับแล้วเราก็จะหาความรู้หาสิ่งที่ดีให้กับผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นครับรวมถึงเราจะพยายามผลักดันนะครับสร้างกลุ่มเจ้าสัวน้อยครับในการช่วยกันเป็นพวก CEO นะครับหรือหลายๆคนอาจจะอยากทำแบรนด์แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่มีเงินทุนเราก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนครับอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการขายของแล้วก็อาจจะได้เห็นเป็นเจ้าสัวหรือเศรษฐีในอนาคตเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะสำหรับพลอยนะคะก็อย่างที่แจ้งไปว่าธุรกิจของพลอยดำเนินมา9ปีที่8แล้วนะคะเราก็คงจะพัฒนาในเรื่องของบริการแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ดีเลือกคัดสรรให้กับลูกค้าต่อไปนะคะส่วนธุรกิจรายใหม่ที่กำลังจะคลอดจริงๆกำลังจะคลอดแล้วเดือนหน้านะคะก็คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพก็ต้องบอกว่าเทรนด์เรื่องของความสวยความงามและสุขภาพเป็นอะไรที่มาแรงมากๆและตัวเราเองก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่ทุกคนจะหันมาดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพทั้งภายในแล้วก็ภายนอกก็ขอฝากให้ติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะส่วนของหวานนะคะก็ทำธุรกิจเบเกอรี่อยู่แล้วนะคะก็เลยจะต่อยอดออกมาทำพวก catering ด้วยในไตรมาสที่4นี้นะคะก็ จากบริษัทอีเวนท์ที่ทำอยู่แล้วด้วยก็เลยจะมาผสมผสานกันคิดว่าปีหน้านะคะน่าจะได้มีอะไรสนุกๆไงก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ
ครับสำหรับคูมิโกคอลลาเจนนะครับผมก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ก็จะออกมาในเดือนหน้าเช่นกันครับ
อ้าวชนกันเลย <chuckles>
อันนี้ก็จะเป็นให้ตอบโจทย์กับ น้องๆ gen ใหม่นะครับแล้วก็โดยราคาที่ย่อมเยา มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะสำหรับ Wednesday Organic Farm นะคะ ตอนแรกก็เริ่มมาจากไม่มีร้านอาหาร แล้วเราก็เพิ่งเปิดร้านอาหารมาสำหรับปีหน้าก็จะเปิดเป็นโซน Al Fresco Dining ก็คือจะเป็นโต๊ะอาหารที่อยู่ในฟาร์มผักเลย ก็น่าจะเปิดได้เฉพาะช่วงหน้าหนาวหรือช่วงอากาศเย็นนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อยากให้ตัวแทนฝากนักธุรกิจหน้าใหม่ที่อยากจะก้าวเข้ามาให้ถึงอยากทำ
เอาเลยครับ
<chuckles>
หนูก็เก่ง
พี่กะลีเลยค่ะพี่กะลีเลยค่ะ
เอา
น้องฉัตรกันเลยค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงนะครับนักธุรกิจหน้าใหม่นะครับหรือว่าใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่ตอนนี้นะครับก็อยากจะให้หาข้อมูลเยอะๆนะครับแล้วก็อยากให้เขาเรียกว่าซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคนะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้คือเราต้องขายความจริงใจนะครับแล้วก็ขายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับก็อยากให้แข่งกันโดยการที่พัฒนาสินค้าของตัวเองให้มีคุณภาพดีกว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวตอกย้ำเองนะครับในเรื่องของมีกลุ่มลูกค้าที่ comeback กลับมาหรือว่ามีกลุ่มลูกค้าประจำนะครับรวมถึงอยากให้ทุกคนนะครับที่กำลังทำธุรกิจหรือว่าอยากจะสร้างธุรกิจหาข้อมูลดีๆนะครับแล้วก็หาไอดอลอาจจะเห็นพวกเรา 5 คนนะครับเป็นเขาเรียกว่า role model ก็ได้นะครับอยากจะสร้างกิจการอะไรก็สามารถหาข้อมูลแล้วก็ทำธุรกิจให้มันดีแล้วก็ในยุคนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนๆเนาะมันก็จะมีความยากดังนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับมีวินัยในการลงแม้กระทั่งคอนเทนต์โซเชียลต่างๆแล้วก็เอาพลังที่มีอยู่นะครับถ้าคิดจะทำธุรกิจแล้วก็คือต้องทำให้รอดนะครับห้ามทำให้ร่วง
อืม อาถูกต้องค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เยี่ยมมาก
ค่ะ
ก็นี้นะคะ ค่ะหนึ่งสองสามค่ะ